ป่วยนะคะคุณแม่คะไอจามน้ำมูกนะคะคัดจมูกมาเต็มภูมิแพ้กำเริบค่ะคุณแม่คะก็ item สำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้อย่างแม่โบเนี่ยใช้อะไรยังไงบ้างก่อนอันดับแรกก็คืออุปกรณ์นะคะในการที่ใช้ล้างจมูกนะคะ ก็คือฮาชิพลัสแบบนี้นะแล้วก็จะมีผงเกลือฮาชินะคะ วันนี้คือเราใช้เป็นสูตรสีฟ้านะคะคุณแม่คะยาพ่นนะคะเนาะเพื่อทุเลาอาการคัดจมูกน้ำมูกไหลนะคะ คันตาคันจมูกของคุณแม่ค่ะ แล้วก็ยาคุมอาการภูมิแพ้ค่ะคุณแม่เดี๋ยวล้างจมูกกันก่อนเนาะ
อุปกรณ์ล้างจมูกฮาชิพลัสผงเกลือฮาชินะคะ ก็เทผงเกลือใส่แล้วก็เทน้ำใส่ค่ะ เขาก็จะมีมาตรวัดนะคะ แล้วก็เทถึงจากนั้นปิดฝาเขย่าเขย่าเขย่าเป็นงงเหมือนกันนะคะ นี่เขย่าหรือว่าจะเอาเข้าก่อน
เวลาแก่การในการล้างจมูกแล้วค่ะคุณแม่ค่ะ
คือแบบว่าล้างง่ายดีงามมากแม่เห็นน้ำมูกไหลออกมานี่คือมันสะใจมากค่ะแม่ค่ะ
ล้างง่ายดีงามมากเวอร์ใน1 นาที
ยานะคะ พ่นนะคะ ก็อาศัยเข้าไปเฉียงมาทางตาเรานิดนึงอย่างนี้นะคะคุณแม่ก็หนึ่งสองสาม
แล้วก็อีกข้างหนึ่งนะคะ
ใส่เข้าไปแล้วก็เฉียงมาทางด้านนี้หนึ่งสองสาม
ยาควบคุมอาการภูมิแพ้นะคะ เม็ดยารีสีขาวตัวนี้นะคะ คุณแม่ให้นมลูกกินได้นะคะ ไม่ลดปริมาณน้ำนมของคุณแม่ค่ะ เป็นภูมิแพ้นะคะ ก็จะบอกว่าชีวิตวุ่นวายนิดนึงค่ะคุณแม่ค่ะ